สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูการติดตั้งโครงสร้างที่เป็นเขาเรียกว่า โครงคร่าวผนังนะครับที่ใช้ วัสดุนะครับเป็นเหล็ก Cold form steel ระบบ FRAMECAD System นะครับซึ่งตอนนี้บริษัท G-plus Solution ของเรานะครับได้จับมือกับ บริษัท Steel Frame นะครับไทยแลนด์นะครับแล้วก็คือเป็นผู้ผลิตและนำนำเข้าคอยนะครับ โครงสร้างประเภทนี้นะครับ ก็เรามีลิขสิทธิ์นะครับในเมืองไทยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่คือลักษณะของโครงสร้างที่ซอฟต์แวร์ของ FRAMECAD นะครับเขาได้ generate ออกมาแล้วก็ตัดมาเสร็จเลยนะครับหมายถึงว่าเราไม่ได้มาตัดหน้างานนะครับเครื่องจักรตัดมาเสร็จเรียบร้อยเราเพียงแค่มาประกอบขันน็อตนะครับแล้วก็ยกเป็นแผงติดตั้งที่โครงสร้างจริงนะครับด้านหลังผมนะครับที่เพื่อนๆเห็นนะครับนี่ก็คือเป็นแผงผนังขนาดกว้างประมาณหกเมตรนะครับสูงอยู่ที่ประมาณห้าเมตรนะครับตัวนี้ติดตั้งแล้วนะครับก็แข็งแรงครับสามารถที่จะเอาแผ่น Metal Sheet นะครับผนังเนี่ยติดได้เลยแล้วก็อาจจะเป็นบานเกล็ดก็สามารถติดกับโครงนี้ได้เลยนะครับอ่านะครับนี่ก็คือใช้เวลาแค่หนึ่งวันนะครับติดตั้งทั้งหมดนะครับสี่อ่าประมาณห้าแผงเนี่ยนะครับติดตั้งไวมากนะครับเราจะประกอบข้างล่างตัวนี้ไม่มีเศษเลยนะครับจะไม่มีเศษวัสดุเหลือเหลือทิ้งเลยนะครับก็คือชิ้นส่วนจะประกอบมานะครับ นี่นี่ให้ดูนะครับ นี่นะครับ ตัวชิ้นส่วนเนี่ยจะมาเป็นมัดๆแบบนี้นะครับแล้วก็แยกเป็นชุดไข่ชุดมันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอามานี่ครับ ประกอบนะครับให้เป็นแผงแบบนี้ หนึ่งแผงเนี่ยน้ำหนักจะตกอยู่ที่ประมาณสักห้าสิบถึงหกสิบกิโลเท่านั้นเองทั้งแผงนี่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะยกขึ้นติดตั้งโดยใช้แรงงานคนได้เลยนะครับคือจะไม่ต้องมีปัญหาว่า เราจะต้องใช้เครนยกหรือว่าใช้เครื่องจักรนะฮะตัวนี้สามารถใช้คนยกติดตั้งได้เลยนะครับตั้งนั่งร้านแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับนี่คือเราประกอบทิ้งไว้แล้วนะครับหน้าสกัดด้านหน้าอาคารนะครับเดี๋ยวเราจะไปยกติดตั้งเลยนะครับตอนนี้เนี่ยเพื่อน ลูกน้องเราก็กำลัง ติดตั้งตัวไซดิ้งหน้าสกัดนะครับในส่วนของเบแรกนะฮะที่ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ครับ นี่นะครับโอ้โห สวยงามนะครับนี่ นี่นะครับอืม ตัวนี้คือเขาเนื่องจากว่าเขามีความสูงนะครับของหน้าสกัดเนี่ยค่อนข้างสูงมากนะครับเราก็เลยต้องมีการเบิ้ลตัว C ตัวนี้ขึ้นนะครับเป็นสองตัวแบบนี้ เห็นไหมครับนี่สองตัวคู่นี้แข็งแรงมากนี่ถือเป็นเสาต้นหนึ่งเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ ใช้คนทำงาน ไม่กี่คนนะครับตั้งนั่งร้านใช้เชือกดึงขึ้นธรรมดาเลยนะครับ เห็นไหมฮะเนี่ยง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูช่องต่อไปนะครับว่า ติดตั้งจะเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับอยากจะมาเป็นตัวแทนนะครับหรือว่าอยากจะมา ทำธุรกิจร่วมกันกับ G Plus Group ของเรานะครับก็ ยินดีนะครับติดต่อมาโดยตรงถึงผมเลยนะครับศูนย์ แปด หกนะครับ สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ เจ็ด หนึ่งนะครับ ตรงนี้ผมก็จะอธิบายรายละเอียดของการเป็นแฟรนไชส์นะครับว่าจะมีค่าใช้จ่าย ยังไงบ้างแล้วก็รายละเอียดการทำงานจะเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้เรามีอยู่ประมาณห้าสาขานะครับ ที่เป็น G Plus จังหวัดต่างๆนะครับก็ยังมีอีกเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง สาขานะครับที่ยังรอเพื่อนๆมาร่วมจอยธุรกิจด้วยกันอยู่นะครับเนี่ยครับ โครงสร้างลักษณะแบบนี้นะครับยังตลาดยังกว้างมากเลยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็นผนัง ผนังโรงงานแบบนี้หรือว่าเป็นผนังบ้านเนี่ยนะครับเราจะใช้เขาเรียกว่าเป็นเป็นแปนะครับเป็นแปยิงยิงด้านนี้ ยิงตรงส่วนของ เสานี้ไปเลยพาดออกไปนะครับแต่อันนี้ของเราเนี่ยครับเราจะยิงตัวด้านในแบบนี้ นะครับยิงแนบกับตัวเสาเลยนะครับ ก็เวลาที่เรา ติดตั้งแผ่นผนังหรือว่าติดตั้งตัวบานเกล็ดเนี่ยตัว มันจะไม่ตัวผนังมันจะไม่ยื่นออกมาจากตัวอาคารนะครับก็จะเรียบร้อยกว่านะครับ อ่านี่นะครับนี่เป็นข้อดีนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับราคานะครับเมื่อเทียบกับการติดตั้งแปแล้วแล้วก็ค่าแรงต่างๆเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าสู้ได้นะครับ อาจจะถูกกว่าเลยด้วยซ้ำนะครับต้องลองดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับอยากจะมา ดูงานนะครับก็สามารถมาดูได้เลยนะครับอย่าง งานนี้นะครับก็คืออยู่ที่ ตรงบางบ่อนะครับบางบ่อสมุทรปราการนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะมาดูงานก็เรียนเชิญเลยนะครับสามารถมาดูได้เลย นะครับโอเค วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนที่สนใจนะครับ ที่จะมาจอยธุรกิจการยินดีนะครับ inbox เข้ามาหาผมโดยตรงได้เลยนะครับผมนิรุตพิมพ์นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ